สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่สายทองนะครับ เช่นเคยพามาดูความอุดมสมบูรณ์ของนาข้าวนะครับ เราทำแบบอินทรีย์ แค่มุมนี้มุมเดียวเห็นไหมครับ ลองสังเกตดูดีๆ มีเต่าทองอยู่กี่ตัวนะครับ เต่าทองจะช่วยกินตัวเพลี้ยนะครับ เราไม่ต้องใช้ยากำจัดศัตรูพืชนะครับ ไม่ต้องฉีดพ่นตัวเพลี้ย เต่าทองนี่คือเพื่อนที่ดีเลยนะครับ แต่ต้องแยกแยะนะครับ จะมีเต่าทองชนิดที่กินตัวเพลี้ยกับเต่าทองชนิดกินใบแตงนะครับ เห็นไหมครับ ในนาของเราจะมีเต่าทองชนิดที่กินตัวเพลี้ยนะครับ อยู่ตามยอดข้าว แค่มุมนี้มุมเดียวนับได้น่าจะประมาณ 6-7 ตัวได้นะครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไปมีเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีแมงมุมอยู่ด้วยนะครับ เมื่อเราไม่ใช้ยากำจัดศัตรูพืชนะครับ สัตว์ที่เป็นมิตรกับเรา ไม่ว่าจะเป็นแมงมุมนะครับ กินแมลง แล้วก็เต่าทองนะครับ จะคอยกินตัวเพลี้ย แมลงปอนะครับ ก็จะคอยจับกินแมลงที่เป็นศัตรูของข้าวเราด้วยนะครับ ตัวแตน ตัวห้ำนะครับ ตัวเบียนต่างๆ ที่กำจัดศัตรูพืชให้เราก็จะมีด้วยนะครับ เพราะที่นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้สารกำจัดศัตรูพืชใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการทำนาแบบอินทรีย์ เช่นเคยครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่จะทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ ขอให้มีความตั้งใจแล้วก็เมื่อเราไม่ได้ลงทุนสูง ผลกำไรที่ได้ก็จะมากตามมาเองนะครับ และยังไงติดตาม Facebook Fanpage บ้านไร่สายทองจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ